แก้บนก่อน
ถวายก่อน
ถวายก่อน
จะได้กลับไปก้อนใหญ่
นึกว่า คิดว่าจะแก้บนเลยรอเลย
ๆ <laughs> อยากเลย
โอ้โหวันนั้น100 กว่าใบได้มั้ง
100 กว่าใบ
รอบนี้ก็เท่านี้
บึกนึงเลย
เท่านี้
งวดนี้เหรอคะ
เท่านี้ได้ไหมแม่ไปไหนแล้วคนถือลอตเตอรี่ไปไหนวายอยู่นู่น
แม่ไปไหน แม่หาย ไป
อ๋อ
ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ก็ปึกเนี่ยอันนี้แหละ
เป็น
จะไป
ใช่เหรอ
ปึก
500 ใบเลยเหรอ
ไม่ประมาณนี้ประมาณนี้
เยอะอยู่
ประมาณนี้
งวดที่แล้วก็เยอะ งวดนี้เอารางวัลใหญ่ไปสิ
งวดที่แล้วถูกเท่าไหร่นะพี่
300,000 กว่า
300,000
แต่พี่สาวพี่เป็นล้าน
อืม อืม
พี่สาวที่อยู่ที่เมืองจีนเนื้ออะไรนะ
ใช่ค่ะ
เมืองจีน
ค่ะ
ถูกเป็นล้าน
อยู่ที่เมืองจีนถูกเป็นล้าน
หลายล้าน
แต่คนพี่นี้
หลายล้านด้วย
ใช่
หลายล้าน
หลายล้านหลายล้าน
ปลายปลาย
ไปไป
อัน
เมืองนอกก็ยังมีหวยใต้ดินอยู่เนาะ
นี้ อันนี้ไม่พูดเยอะนะคะท่านผู้ชม
ซื้อตามเรานี่แหละ
เขาซื้อ
ถูกเป็นล้าน
อืม
เนี่ยแหละค่ะ
ว่า
เออ
ใช่
อืม
เหมือนกับเราเนี่ยแหละ
อืม
กดทางมือถือเนี่ยแหละ
ขอถ่าย
อ๋อ
พี่ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
มันทั่วโลกแล้ว
ค่ะ
นะคะพี่เขาบูชา ปู่
อันนี้องค์ที่สองแล้วค่ะ
องค์ดำ ใช่แล้วจังว่าเห็นบูชาไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะ
อันนี้องค์ที่สองแล้วแล้ววันนี้เอาเขี้ยวไปด้วยเอาเขี้ยวกลับไปด้วย
มีอะไรบ้างพี่วันนี้บูชาอะไรบ้างคะ
มีปู่องค์ดำกับ
ค่ะ อืม
เขี้ยว
อ๋อได้ธูปด้วย
เจ้าปู่
ค่ะ
พี่จุดธูปไปยังคะวันนี้
ยังไม่ได้จุดเลยค่ะ
เหรอจะจุดไหม
ต้องให้มือนั้นจุดคนนั้น
ต้องให้มือแม่น
อ๋อ
แหละแม่น
ให้มือแม่น
ไม่ถ้าจุดนี่จะได้รอลุ้นด้วย
ให้มือแม่นจุด
เอาไหมจุดไหม
ไหม
จุดไหม
แม่จุดไหม
จุดเลยพี่
รอเลขอาจารย์ก่อน
อ่ะแม่หยิบเลย
ว่าจะตรงกับอาจารย์หรือ
จุดตรงนี้ก็ได้
อ๋อว่า
เปล่าเนาะ
จุดใกล้ๆก็ได้
จะตรงกับอาจารย์ไหม
อยากจะรู้ว่าจะตรงกันหรือเปล่าเพราะว่าพี่เขาเป็นคนมีดวงอยู่แล้วเนาะ
มือจุดมือจุดมือแม่น
อ๋อมีมือแม่น
มือแม่นนะคะ
เพราะงวด951ก็มาตรงๆ
951คุณแม่ก็จุดตรง
จุด งวดที่446 049
รอลุ้นกับคุณแม่ แม่ไฟอยู่นี่ครับ
อืม
นี่
นี่คนมีไฟทางนี้
คนมีไฟอยู่นี่
คนมีไฟอยู่ทางนี้นะคะ
เดี๋ยวเพิ่นไปขอ
คนตัวเลขอยู่ทางโน้น
ขอก่อนขอก่อน
นะคะขออธิษฐานขอปู่ก่อน
ท่านผู้ชม
เอ้นี่
แล้วนี่
ลอตเตอรี่ป่ะเนี่ย
<laughs>
เอาใส่ข้าวเหนียวมาไงจะได้อุ่นๆตลอดเวลา
ลอตเตอรี่อยู่กระเป๋าได้ผู้นี่ ใส่ข้าวเหนียวมา
เตรียมจะปล้นแสดงว่าไปไหนมาไหนนี่ต้องพกปู่ไปด้วยตลอดเนาะค่ะเนาะ จะได้มีโชคเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูคุณแม่นะคะท่านผู้ชม
มีแถวมีแถว สาธุสาธุสี่วันนี้
อ่ะ FC นำมาลุ้นเลขธูปกัน
ไฟเช็คค่ะ
น่าถือไว้เดี๋ยวผมจุดแรง
ใช่อะค่ะ องค์เดิมมาแมวไปเล่นไงแล้วหนูแล้วตรงเนี้ยหักไปแล้วหนูเอาอะไรนะกาวตาช้างเนี้ยต่อแล้วก็บอกอาจารย์ว่ารู้สึกเหมือนได้ไม่เต็มอะได้แต่ได้ไม่เต็ม
อยู่เฉยๆได้ไหม เดี๋ยวมันหล่นลง
รู้สึกอยากได้เต็มกว่านี้เลยมาเปลี่ยนเอาองค์ จะได้มีวางหิ้งพระวางโต๊ะทำงาน
โอเคฝากให้เนาะ เลยฝากเลย
คุณแม่จะปักตรงไหนคะ เดี๋ยวรอลุ้นกับคุณแม่นะคะมือจุดมือโชคนะคะ
อ๋อ
วางบนข้าวเหนียวมะขามหวานนะคะ
วางบนมะขามหวานกับข้าวเหนียวเลยนะคะ หลายท่านนะคะอาจารย์บอกว่านะคะ ปู่ชอบมะขามหวานกับข้าวเหนียวนะคะอยากกินนะคะ ใครที่เดินทางมาก็มาบูชาปู่ได้เลยนะคะ
นกตัวเนี้ย ชื่ออะไรนะคะ เลเวล เลเวล
คุณลูกบอกว่าขอ3ตัวเลยนะคะ
นะ บอกว่าเลขเดียวกัน ไปดู แล้วพี่ก็บอกว่าให้อันนี้ใช่ไหม
อืมนั่น
ให้อันนี้
อ๋อ
นั่นไง
เออออกเลย
ถ้า
ถวาย
เออ
ตัวเดิมอะตัวเดิมกับที่พูดเมื่อกี้
ตอนที่ถวายอะไรนะคะ
เออ มีเก้ามีเก้า
ตอนที่ถวายข้าวเหนียวกับมะขามหวานนะคะ
ค่ะ
แล้วพอดีพี่กำลังทำเขาเรียกอะไรบ่ายเลยนะ บ่ายมะขามอยู่
อืมใบมะขาม
แล้วเวลก็พูดขึ้นมา
ว่า
95
โอ
95 เอ้า
้
ไปดูเลขทูบจะตรงไหม
95
ลุ้นเลขทูบลุ้นเลขทูบ
ก็เป็นเลขอาจารย์อยู่นะคะมี
แต่พี่มั่นใจว่า
อืม
9เนาะ
มาล่างนะ
เมื่อวานก็จุดได้492
อืม
คาบ ทูบให้แล้วไปจุดกันเมื่อวาน
อืม
น้องนี่แหละน้อง
อืม
เรวิว
อืม
อืม ฮะรอเลขทูบเนาะตรงขึ้นมานี่จัดเลยเนาะ
เดี๋ยวรอดูเลขทูปนะคะ
จัดใหม่เลย
เดี๋ยวให้โอนมารอตอบต้องโทรบอกกันนะ เดี๋ยวจะออกไปแล้วเดี๋ยวพี่ให้โอนขับรถออกมาแล้วกัน
เห็นไหม
นะคะท่านผู้ชม
เล่นเกมอยู่
คุณแม่จุดนะคะตัวแรกนะคะ
อ่ะแม่ได้500 แน่เลย
เป็นเลข2นะคะเดี๋ยวรอดูนะคะท่านผู้ชม
สองจริงด้วย
สองเนาะค่ะเนาะ
ค่ะใช่ค่ะชัดเลยอันเนี้ย
เจ๊ตังว่าชัดเลย2อ่ะ
ใช่ ปู่ มาชัวร์
ปู่ให้แล้ว
ปีนี้เป็นปู่จริง
จุดครั้งแรกดับไปตั้งนานนั่งเฝ้า
ธูปแตกตั้งแต่เลขตัวแรกมาเลยนะคะทุกคนเนาะ
แล้วก็มาจุดอีกทีหนึ่งนะคะ โอ้ทีนี้
เมื่อกี้ก็บอกว่างวด 446 ธูป
สองนำหน้าเลย
ตกลงมันชื่อ
ก็แตกแบบนี้แล้วก็ออก3ตัว
เลเวล เลเวล
นะคะเรามาลุ้น
ไปข้างหน้าตรงนั้นเลยไปหน้าน้องกิวน่ะ
กันว่าจะออก3ตัวหรือเปล่าและอีก 2ตัวที่เหลือจะเป็นเลขอะไร
เลฟิล เลเวล
งวดที่แล้วแตกสามตัว
โอ้
งวดนี้
โอ้ โอ้ธูปเป็นตะหล่นแท้เนาะ
โอ้ สะเทือนแล้วพี่น้อง งวดนี้จะแตกสามตัวเหมือนงวดที่แล้วเปล่า น่าจะใช่นะ
ขอให้แม่จุดได้แบบนั้น
ค่ะ
เพราะงวดนั้น
ตรงไหนดีเรา
กรี๊ดแทบแตก
ค่ะ
นี่แหละเอ้า
งวดก่อนนี้คือจุดได้สามตัวตรงๆเลยใช่ไหมคะ
งวด95จะจุดได้3ตัว
พองวด 951ได้สามตัวตรงเลย
ใช่ค่ะแม่เขาจุดได้591แม่จุดได้591ค่ะ
อืม
แล้วก็งวดที่ออก446แม่เขาจุดได้049
ตัว
อ
จ่ายตังค์อีกแล้วครับ
ืม
ใช่ค่ะแล้วก็
เตรียมตัวจ่ายแล้ว2 9 3 2 3 9 จ่ายเลย
757เนี่ยแม่เขาจุดได้ 571 แม่เขาจะ
อืมถ้าตีเลขก็เข้าสามตัวเนาะ
หยิบแม่น ใช่ค่ะ
คุณแม่จุดนี้เข้ากี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
สี่แล้วมั้ง
เป็น10พี่ถ้าเอาจริงๆนะเป็น 10
โอ้โห เข้าเป็นสิบเลย
ใช่ค่ะเพราะตามอาจารย์มาตั้งแต่202
อืม
เอาหัวมาแล้ว
มาทีไรก็เห็นพี่ตลอดเลยนะคะ
ใช่ค่ะจะมาบ่อยอาจารย์บอกมาดุมาก
ที่มานี่ ที่มานี่ก็คือมาเพราะถูกแล้วก็มาทำบุญด้วยนะคะ
ตัวที่สอง ใช่เห็นว่าปู่ชอบทานก็เลยรีบเอามาถวายก่อนเลย
โอ้
แสดงว่า
ทุกอย่าง 9หมด
มะขามหวานกับข้าวเหนียวเนี่ยครับ
ค่ะทุกอย่างเก้าหมด
9 มาแน่
อาจารย์พูดไปเมื่อวานนี้นะคะ
มะขามหวานข้าวเหนียวเนี่ยครับ
ใช่ค่ะมะขามหวาน9 กิโลข้าวเหนียว9 กระติบ
อ๋อ อุ้ยนับตรงนี้ครับ 9กระติบ
มะขามหวาน
นั่นน่ะ
ใช่ค่ะ
มะขามหวาน9 กิโล
แล้วก็ผลไม้9อย่างน้ำ9สีแล้วก็เศียรปู่องค์ดำ
ครับ ปู่ชอบข้าวเหนียวกับ
พวงมาลัย
มะขามหวาน
ปู่องค์ดำด้วยนะคะ
จุดธูปได้ตัวไหนนะครับ
นี่ค่ะ นี่
ได้ยังอ๋อยังไม่ได้
ได้ตัวแรกเลขสอง
อ๋อได้เลข2 ครับขอเป็น
21
หืม
9229เลยครับเดี๋ยวนี้จะหลายโต
21
มันอาจจะพลิก
ได้รับรางวัล
ขอ 3
ก็ได้
ด้วย
ตัวเลยนะคะปู่เอา
ฮะ
มันอาจจะพลิก
ตามฝันเลยนะ
ฮะ
มันอาจจะพลิกนะ
อะไรนะคะเมื่อกี้
นะ
ตาม
ฮะ
ฝันอะไรคะพี่
เลขอาจารย์เลย
แต่มันแตกร้าวลงล่างเลยนะ
เฮ้ย21หรือเปล่า
เฮ้ยหนึ่งหายหาย
เฮ้ยเฮ้ยแต่ขาดเฮ้ยเลขหาย
นั่นว่าแล้วมันจะพลิก
อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่แต่เมื่อกี้เห็นเหมือนพี่ใช่ไหมว่ามีเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเนาะ
หัวหายแล้ว
เพิ่งพูดเมื่อกี้แล้วมันจะพลิกเนี่ย
อาจจะเป็นสี่หรือเปล่า
มาดูสด
ลุ้นไปพร้อมกันนะคะท่านผู้ชม
ยังไงครับ จะได้จ่ายไหม
ตัวที่สองที่แรกเหมือนจะเป็นหนึ่งนะคะ
ได้จ่ายแน่ๆเลยพี่ออด
ได้จ่ายไหม
อยู่ๆตัวเลขหายไป
ได้จ่ายแม่แน่
เตรียมควักกระเป๋า
ทุกคน
ๆแต่แรกแม่ก็
ทันที
เราลุ้น
ใส่ชุด
9 มา
ว่า
สีม่วงมารับแบงค์ม่วงแล้วน่ะ
แล้ว
โอ้ย มาอะไรวะมีอะไรบ้างมีเลขอะไร สอง
เลข2
แต่อีกตัวที่สองมันไม่ชัด
2 6
ไม่ชัด ไม่ชัดไม่จ่าย
ตัวที่สองไม่ชัด
ไม่ชัดไม่จ่าย
พี่จำไม่ได้แล้วแต่พี่ว่า
ฝัน
เห็น3 ตัว
ฟังความฝัน
แล้วก็
209
909
แต่พี่ไม่มั่นใจนะ <laughs> แต่คิดว่าของอาจารย์น่าจะมาบนมากกว่าล่างแต่ว่างวดนี้มีสิทธิ์บนล่างเลยของอาจารย์อะ
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ คิดว่า แล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
อันนี้เป็นเลขความฝันนะคะ ที่พี่เขาตีไว้แล้วคุณแม่ก็จุดนี่ตัวเลขนี่คือได้มาแล้วเลข2นี่เข้าแล้ว
โอ้ยใช่แน่ๆแล้ว
มันจะเป็นอะไร
ใช่เลยไหม
เพราะว่าจุดแต่ละที่ได้ตัวเดิมก็จะได้แต่ตัวเดิม
ใช่
งวดนี้เหรอคะ
อ่ะ ให้เลยก็ได้
ให้ดูให้ดู
ให้ดูให้ดูให้
มีหลัก
มีหลัก
ดู
ฐานด้วย
ฐาน
คุณพี่
โชว์นิดนึงนะคะเนาะ
จากคำชะโนด อุ้ยไอ้ฟิวเอ้ย
ระวังระวังระเบิดนะ
เลเวลก็บอกเลข มัน
เนี่ยค่ะจุดได้แต่ละที่อันนี้เป็นจุดที่ปู่
โอ้โห
เอาตัวเดียวกันเลยเหรอ
ศรีมุกดามหามุนีนิลปาน
20
20
นาคราช
ไหนคะพี่
ค่ะ แล้วก็
เอ๊ะ
อีก
20
ค่ะอันนี้ครั้งที่ 3 แล้วที่ได้แล้วก็
มันชื่อเลเวล
อีกที่หนึ่ง
ตรงกันกี่ที่แล้วพี่
จุดมา3ที่แล้วค่ะน่าจะได้เลขเดียวกัน
โอ้โหนะครับ
20นี่นะ
เลขหายจริงๆตัวที่สองอ่ะ
จุดได้ตัวเดียวกันด้วย
ใช่เพราะถ้าหายอาจจะใช่
จะมาบนหรือมาล่างเนาะ บนหรือล่างพี่
พี่มั่นใจว่าบน
มั่นใจบุญด้วย
ทุกครั้งแม่จะจุดตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่จะจุดตลอดจะให้เขาหยิบให้เขาเลือกเองเพราะเขาเป็นคนไม่เล่นแล้วเขาก็เลยจะให้แม่น
น้ำแดง9
น้ำ9สีค่ะผลไม้9อย่างแล้วก็ปู่องค์ดำอันนี้สั่งทำพิเศษแล้วก็มีข้าวเหนียว9กระติบ
อ๋อ โอ้ ครับ
ค่ะแล้วก็เอาพวงมาลัยมาถวายก่อนหน้านี้ก็ มาถวายอย่างที่เห็นเพราะทุกครั้งมาก็จะ
ครับ
แปลกมากเลย
ผลไม้9 อย่างตลอด
เงินยัง
นี่ค่ะ ปู่องค์ดำรอบที่แล้วนะคะที่มา
ใช่ใช่ใช่
โอ้
นี่
เลขเดียวกัน
02 ใช่นี่เลยนี่เลย
เลขเดียวกันเลย
ก็เลยมั่นใจว่านะ
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
021
ใช่
ปู่น่าจะให้อันนี้
แล้วเงิ
แต่ว่าไม่มั่นใจนะอย่าเยอะ
น ใบ500ใส่ยังครับนี่
<laughs> รอบที่แล้วใส่แล้วรอบนี้ไม่ได้ใส่
อ๋อรอบนี้ไม่ได้ใส่
รอบนี้ขอปู่ไว้
ขอปูเอาไว้ไม่
ค่ะ
มากกว่านั้น
มากโอ้ งวดนี้มากเอาได้เลขอะไร
มันยังไม่เห็น
มันไม่มีเลข
หัว
ฮะ
นะ
กลม
มันไม่มีเลขพี่เขาก็เลยว่าถ้าเลขมันหายจะเป็นอย่างนี้
เอาผมตี ให้ 9ไปเลยเอาผมให้เอา
ให้9ไปเลยเหรอ
ผม 29ถ้าถามมาแจก
ไม่เพราะตอนแรกอะตรงกลางอะเห็นเหมือนพี่เนาะ
ค่ะ
เป็นเลขนี้แต่อยู่ๆก็หายไปไม่แกะหายไปเลย
ใช่
หัวมันจะเป็นหนึ่งแล้วอยู่ๆมันก็หายไปเลย
อ๋อ อ๋อแสดงว่า
ก็เลยคิดว่าเป็น 0
ไม่เข้าข่าย0หรือ9เลย
ไม่รู้ว่าที่แรกเราก็เดาไง
เอาตกลงพี่จะได้จ่ายหรือไม่ได้จ่าย
นี่มันขึ้นแค่นี้แล้วมันตัวเลขอื่นมันก็ไม่ขึ้นเลย
เยอะกว่านั้นอีกก็ได้นะ
ไม่ เลขที่เขายืนยันกันคือมันไม่เข้าข่าย9
เฮ้ยสามเป้า เฮ้ยสามเป้า
3 หรือ 2
หรือ 0 มันไม่เข้าข่ายมันเป็น1ไปอะไรไป
เออสองก็เหมือนสามก็เหมือน
3 3
ฮะ แม่
เฮ้ย ไม่
ฮะ
2 3
สามก็สอง
เออทะเบียนรถ
ฮะ
ทะเบียนอะไรคะ
อะไรนะคะพี่
เดี๋ยวไปคุยในรถ
อ่ะไม่ทะเบียน
<laughs>
ทะเบียน
รถ
ไม่วันนี้พี่มาอีกคันหนึ่งแต่ว่ามันรถประจำ2313
รถแกบอก
โอ้2 3
2313
แล้วก่อนหน้านี้ รถไปเสียที่วัดอหงพี่นับถือตรงนั้นมากก็เลยคิดว่าน่าจะมา
คือนี่คือเลขตรงกับทะเบียนรถคือ213มั่นใจ
จับเอาเอง
จับเอาเองนะครับจับเอาเองจับเอาเอง
จับเอาเองเนาะ น่าจะ3เลยค่ะ
สามไหม
พี่ว่าเหมือนไม่ใช่หรือเปล่า
เลขทะเบียนรถนะคะพี่เขาบอกเมื่อกี้นี้นะคะเดี๋ยวรอดู
3ค่ะ มีหางหรือเปล่า
หรือ7
หึ เจ
เหมือนสามอ่ะ
เลเวล
เหมือนสามมากเลย
ไม่ต้องมาดูเขาหรอกอยู่เฉย
นะระวังเลเวลนะเลเวลแปด
สาม
ๆกัด
อยู่
สามเนาะ
เจ็บเลยนะครับ
อุ้ยชัดแล้ว
มาแล้วค่ะท่านผู้ชม
เฮ้ยสามจริง
สามชัด
สามชัวร์เลยทีนี้
โอ้ยสามจริงๆครับ
ๆอุ้ยสาม
โอ้เลขทะเบียนรถนะคะ
ตัวที่สองไม่เห็นนะคะทุกท่านเห็นแต่สองตัวเนาะ
แต่พี่เขามั่นใจว่า
สองสามนะคะหรือว่า 203
ตัวที่สองมัน
โอ้
เนาะ
ไม่มีก็คือพี่เขาคิดว่าเป็นเลขศูนย์
ยเนาะ อ๋อตัวที่สองมันไม่เข้าข่าย0 กับ9เลยนะ
ตัวที่ ไม่เห็นเลขชัดเนาะก็จะเป็น
มันจะเป็น 1นั่นน่ะ
พี่เขาตีเป็นเลขศูนย์
2 2 3 ด้วยนะ
พี่ออสก็เลยไม่ได้จ่าย
นะคะ
สอง
ไม่ได้จ่ายโอ
เลยโอ้โห
สามนะคะทุกท่าน
้ยอยากจ่ายอยากจ่าย
ใช่
เนาะ
จะมาล่างใช่ไหมคะ
สรุปก็จะเป็น 203นะคะท่าน
อุ้ยขนลุก
พี่ล่างอ่ะ
ผู้ชม
พี่บอกไปว่าจะเคลื่อนมันเคลื่อนเนาะ
สรุปตัวเลขนะพี่
รู้แล้วบอกมาแล้วมั้ง
ยกมือก็ได้
ไม่ใช่จะบอกล่างแต่เดี๋ยวมันเคลื่อน
ค่ะ
เอา
เป็นมือก็ได้ค่ะใบเป็นมือ
อ๋อ
ถ้าพูดไม่
อ๋อ
เอาไงนะ
ได้ก็ใบเป็นนิ้วอะค่ะ
เอาไง
เขียน พี่เขาเขียนให้ก็ได้เอา
มีสามตัวไปวิ่งรูดเอานะ
ค่ะ
มีสามตัว
ตัวไหนคะ
นี่คือมาล่าง
อันนี้มาล่าง
ค่ะไปวิ่งรูดเอานะคะ
ไปวิ่งไปสับตัวเลขเอาเนาะไปตัด
937
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนาะ
ตัวนี้เด้อเด้อ
937 ชุดนี้จะให้ล่างใช่ไหมคะ
เก้า
ค่ะแต่ว่าต้องวิ่งรูดเอานะคะเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะมีตัวเดียวแล้วไปจับคู่เอาแต่
ตัวนี้ล่าง
ค่ะ
ล่างอ่ะพี่มั่นใจมีเนี่ยหนึ่งในเนี้ยตัวหนึ่งแล้วก็ที่เลเวลบอก พี่มั่นใจนะเพราะพี่ซื้อมาค่อนข้างเยอะ
ย้ำตัวเลขเลเวลบอกหน่อยค่ะพี่คะ เลเวลบอก
95
เลเวลบอกนะคะ
พี่เขา
แล้วพี่ก็มั่นใจว่ามาตามหลักสิบหลักหน่วยตรงๆเพราะว่าสามตัวเมื่อกี้มาหลักสิบล่าง
95นะคะท่านผู้ชม 95
เลขมาสักครู่มาจากไหน
ทำเอง
ทำเองเอาดีการทำเองด้วยเอาขอบคุณครับ
ค่ะ
โชคดีครับพี่โชคดีครับมันหมานเด้อจะได้เจอกันใหม่เด้อเด้อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่มั่นหมานค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เราต้องเชื่อคุณแม่นะคะเพราะว่าคุณแม่จุดทีไร ออกทุกทีนะคะเป็นสิบสิบงวดแล้วเนาะแม่เนาะ สุดยอดเลยนะคะคุณแม่เพิ่นโบเล่นหวยนะคะแต่ว่า
โอ้พี่ดิมเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวมารับข้างหน้าเลย
คุณแม่ จุดให้อย่างเดียวจุดที่ไรออกทุกทีขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะสวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้ปิดดีเลย